ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
น่าทึ่งจังเลยนะคะพี่ดาว น้ำขิงเนี่ยเพิ่งเคยเห็นศาลาที่ทำจากไม้ไผ่เนี่ยต้นใหญ่ๆแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
พี่ก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะน้ำขิง รู้มาว่าศาลานี้เนี่ยเป็นโครงการหอศิลป์ไม้ไผ่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตของสถาบันอาสมศิลป์เขาสร้างขึ้น เพราะว่าเขาเห็นถึงความสำคัญของการนำไม้ไผ่ที่เป็นวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นของเราเนี่ยมานำมาปรับใช้ให้มันมีความสอดคล้องกับยุคสมัย แล้วก็ยังทำให้เห็นถึงศักยภาพของการใช้ไม้ไผ่ในการทำสิ่งก่อสร้างรูปแบบใหม่ๆแบบนี้ด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณ
อ้าว
ลุง
ลุง
สวัสดี ลุงได้ยินแว่วๆว่าสองคนคุยกันเรื่องไม้ไผ่ รู้ไหมว่าสมัยที่ลุงยังเล็กๆอยู่ ในชนบทบ้านนอก เขาใช้ไผ่เนี่ยปลูกบ้าน ไม้ไผ่เป็นลำสี่ต้นทำเป็นเสาสี่ด้านปลูกเรือน แล้วก็พื้นบ้านเนี่ยเขาก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาเรียงกันนะ บางทีก็ผ่าครึ่ง บางทีก็ไม่ผ่าครึ่งก็แล้วแต่ขนาดไผ่มันใหญ่มันเล็ก แล้วฝาเนี่ยเขาก็เอาไผ่เนี่ยเนี่ยเอามาผ่าให้มันเล็กลงก็ทำฝาได้ บางทีเล็กกว่านี้เขาก็เอาไปสานที่เขาเรียกว่าลำแพน
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมใช้ไม้ไผ่สร้างบ้านแล้วล่ะคะ
แล้วเราสองคนว่าไงล่ะ
อืม หนูคิดว่าไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นป้องๆค่ะ มันกวง มันไม่แข็งแรงเหมือนไม้สัก หรือไม้แข็งๆอื่นๆนะคะ
เป็นเพราะว่าบ้านที่ทำมาจากไม้ไผ่ เขาจะมองกันว่าเป็นเพียงแค่ที่พักชั่วคราว ไม่มีความคงทนถาวร ทำก็ง่าย แถมมีราคาถูกอีก เขาจึงไม่นิยมนำไผ่มาสร้างเป็นบ้านค่ะคุณลุง
ที่เราสองคนพูดเนี่ยก็ถูกนะ ไม้ไผ่จริงๆมันมีปัญหาอยู่ที่มันไม่ค่อยคงทนถาวรเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีตัวแมลงพวกมอดมดปลวกพวกนี้มันมาเกาะกิน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีเชื้อรา และไอ้เชือกที่ผูกหรือว่าหวายที่มันผูกเนี่ยมันก็เน่าเปื่อยได้ง่าย เพราะฉะนั้นมันก็เลยหันไปปลูกอย่างอื่นที่มันคงทนถาวรมากกว่า
แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีไม้สัก อิฐ ปูน แล้วก็เหล็กมาใช้สร้างบ้าน แข็งแรงกว่าไม้ไผ่อีก เราไม่ต้องใช้ไม้ไผ่สร้างบ้านแล้วก็ได้นี่คะ
ไม้สักไม้เต็งไม้ลังไม้ตะแบกไม้อะไรพวกนั้นเนี่ยกว่ามันจะโตขึ้นมา มันใช้เวลาสิบมากกว่าสิบปีขึ้นไป แล้วตอนนี้ป่าไม้เราก็ลดน้อยลงทุกวันแล้วจะไปเอาไม้พวกนั้นจากไหน ที่หนูบอกว่าอิฐหินดินทรายทั้งหลายเนี่ย มันนับวันมันก็มาจากธรรมชาติมันก็จะหมดไปได้ มันเลยมีคนคิดกันขึ้นว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย เราใช้ไม้ไผ่ที่ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าต้นไผ่เนี่ยมันปลูกง่ายโตเร็วรักษาง่ายและมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
แล้วน้ำขิงรู้ไหมว่าไผ่เนี่ยนะเป็นพืชจำพวกเดียวกับหญ้าเป็นหญ้าที่สูงที่สุดในโลกเลยด้วยนะ
ถ้าไผ่มีข้อดีอย่างนี้แล้ว เราจะทำยังไงให้ไผ่เนี่ยคงทน แล้วก็ไม่ถูกแมลงเนี่ยกัดกินจนผุพังง่ายล่ะคะคุณลุง
ก็มีหลายวิธีนะที่คนเขาพยายามจะรักษาเนื้อไม้ไผ่ อย่างเช่นเขาเอาไม้ไผ่เนี่ยไปแช่ในน้ำที่น้ำมันไหลๆไปเนี่ยตั้งแต่สามวันถึงสามเดือนก็มีเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้แป้งและน้ำตาลที่อยู่ในต้นไผ่เนี่ย มันละลายหายไป มันก็จะช่วยปกป้องไอ้พวกมดมอดแมลงต่างๆที่มันจะมากิน หรืออีกทางหนึ่งเขาก็เอาไปแช่ในสารเคมีหรือเอาสารเคมีอบทาเพื่อที่จะกันแมลงอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้ไม้ไผ่เนี่ยอยู่ได้คงทนถาวรมากขึ้น